สวัสดีนะคะ เราจะทำเรือมังกรค่ะ เพราะว่าปีนี้ติดโควิด ถือเป็นการพูดเพื่อบันทึกประวัติศาสตร์ของเราละกันนะคะ ว่าเราติดโควิดทำให้ปีนี้ การทำของไหว้ การจัดของไหว้แต่ละที่เนี่ย ไม่ได้มีการจัดงาน เพราะฉะนั้นออเดอร์แต่ละของแต่ละคนก็จะเป็นของเฉพาะคน ปีนี้เจ้าภาพที่จะไหว้ศาลเจ้าตากเนี่ยขอมังกร เรือมังกรไซส์ใหญ่ ก็เลยต้องทำตัวใหญ่หน่อยที่ทำไว้แล้ว ขนาดเล็กเขาไม่เอา เขาอยากได้ใหญ่กว่าเดิม ถึงเราจะทำเรือนะคะ เราก็ต้องมีหัวมีหาง อันนี้หางมังกรค่ะ เป็นรูปทรงเหมือนเปลวไฟอย่างนั้นนะคะ หรือว่าคนก็ใช้ว่าเป็นรูปเป็นทรงใบโพธิ์ ก็มีส่วนประกอบคือสีแดงตรงริมแล้วก็ตรงเส้นกลางที่ต่อกับสันหลังนะคะ ขนาดสิบตัวต่อนะคะ ขนาดตัวเป็นเริ่มห้าตัวนะคะ เท่ากับขนาดของคอ ขนาดของตัวที่ทำมาเป็นหางนะคะห้าตัว เพราะฉะนั้นตรงกลางก็จะเป็นสีแดง แล้วเราก็ต่อทางขวาออกไปสองตัว ทางซ้ายออกไปสองตัวเป็นห้า เพราะฉะนั้นแถวที่มันเป็นเลขคี่เนี่ย ตรงกลางจะเป็นสีแดง อันนี้แล้วก็ต่อฝั่งซ้ายไปอีกสองตัวนะคะ โดยใช้แถวที่สองเป็นตัวเชื่อม ทุกครั้งที่เราจะจบแถวหรือขึ้นแถวตัวริมจะต้องเป็นสีแดงนะคะ แต่อันนี้เราเป็นตัวเริ่ม ฐานที่มาตรงที่ส่วนต่อคอกับหางเนี่ย ขอบจะเป็นสีทอง เพราะฉะนั้นแถวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งกับตัวที่ห้ายังเป็นสีทองอยู่นะคะ เดี๋ยวพอขึ้นแถวที่สองเราจะเป็นเลขคู่ละ จากห้าก็เป็นหก เพราะฉะนั้น ตัวแรกต้องเป็นสีแดง แต่ว่าเรายังใส่ตัวแรก ยากนิดนึง เพราะว่า ด้วยความที่ เป็นชั้นแรกเนี่ย มันจะมีความ ไม่อยู่ตัว มันจะพลิกไปพลิกมา เพราะฉะนั้นเพื่อความง่ายนะคะ เราควรจะต่อจากตรงกลางออกมาข้างนอก หรือต่อตัวที่สองก่อนนะคะ อันนี้ทำให้ดูว่าตัวแรก พอเราเสียบเข้าไปขาเดียวนะคะ เอาสีแดงมาเสียบ ขาเดียวด้านซ้าย เพราะฉะนั้นก็จะเป็นนับเป็นตัวที่หนึ่งของแถวที่สองนะคะ อันเนี้ยแล้วเขาก็จะกระพับกระพ้อยออกไป แล้วก็นี้คือตัวที่หกของแถวที่สองนะคะ คือตัวสุดท้าย บีบนิดนึงนะคะ ให้เขาอยู่เห็นไหมคะ มันจะแบะออก เพราะฉะนั้นเพื่อความสะดวกเนี่ย เราก็จะทำตัวที่ สอง สาม สี่ ห้า หก ไปก่อน อันนี้แถวนี้จะต้องมีเจ็ดตัวนะคะ ที่เจ็ดตัว ตัวกลางจะต้องเป็น สีทอง อันนี้คือนับเป็นตัวที่สองนะคะ อันนี้คือตัวที่สาม ตัวที่สี่เนี่ยต้องเป็นสีแดง เดี๋ยวใส่สีทองให้ดูก่อนละกันนะคะ ให้ดูว่าเออเนี่ยตัวที่สี่ ตัวที่ห้า และตัวที่หก นะคะ ตัวที่หนึ่งกับตัวที่เจ็ดเรายังไม่ได้ใส่ เพราะฉะนั้นตัวที่หนึ่ง ตัวที่สี่ ตัวที่เจ็ดต้องเป็นสีแดง เพื่อความสะดวกในการทำแถวที่สาม ให้เราเชื่อมแถวที่สี่ขึ้นไปก่อน คือให้เราทำเป็นทรง พีระมิดขึ้นไป ทำ จะทำให้เราเสียบตัวข้างล่างได้ง่ายขึ้น อันนี้ที่บอกไว้ว่าตัวที่สี่ต้องเป็นสีแดง เดี๋ยวเราถอดตัวนี้ออกก่อนเนาะ เพราะว่าแถวนี้จะต้องเป็นเจ็ดตัว ตัวกลางจะต้องทงกับแถวที่ห้า เอ้ย แถวแรกที่มีห้าตัว เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นสีแดงนะคะ เอาสีแดงมาใส่ ตัวที่หนึ่งของทุกแถวกับตัวสุดท้ายของทุกแถวต้องเป็นสีแดง ถ้าเป็นเลขคี่ ตัวตรงกลางต้องเป็นสีแดงด้วยนะคะ เราเสียบชั้นต่อไปเลย เพื่อ ให้เขามีความอยู่ตัว พอเรามาเสียบชั้นรองก่อนจะถึงเนี่ยจะง่ายขึ้น อันนี้จะลองทำให้ดูว่าทำเป็นทรงพีระมิดก็คือทำ ลดหลั่นขึ้นไปนะคะ แถวนี้ จะต้องเป็นแปด เพราะฉะนั้นแถวนี้เป็นเลขคู่ แถวต่อมาเป็นเก้า เป็นเลขคี่ ตรงกลางก็จะเป็นสีแดง ก็คือสีแดงก็จะอยู่ตรงกลางตลอด เพื่อความง่ายในการทำแล้วก็จะได้ดูชัดขึ้นนะคะ ขอต่อเป็นแบบพีระมิดให้ขึ้นไปแหลมๆเลย พอถึงตัวตรงกลางปุ๊บเราใส่สีแดงเลยค่ะ แล้วเราก็จะจำได้ว่าแถวเนี้ยเป็นเลขคี่อ่ะ เรามาดูกันนะคะ เราใส่สีแดงแถวที่สองก็คือหก ทีนี้แถวที่สามเราก็จะเริ่มริม ริมตัวแดง เพิ่มขาเดียวเหมือนเดิมนะคะ อ่า พอขาเดียวเสร็จเราใส่ชั้นต่อไปให้ยึดตัวนี้ไว้เลย มันก็จะเรียงแถวอะค่ะ จะเป็นแถวให้เราเห็นชัดขึ้น ใส่แดงตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้คือแถวที่สาม ซึ่งมันมีต้องเป็นเจ็ด เพราะฉะนั้นตรงกลางต้องเป็นสีแดง พอขึ้นแถวที่ต่อไปก็จะเป็นแปด ตัวริมเรายึดไว้ก่อนเลย เพื่อไม่ให้สีแดงหลุด เพราะเขาจะไม่งั้นเขาจะเตี้ยผลุบลงไปนะคะ แล้วก็เราก็ค่อยๆนับให้มันเป็นแถวนะคะ ง่ายๆค่ะ ค่อยๆทำใจเย็นๆ พอเสียบไปแล้วก็จะเห็นแถวเองนะคะตรงริมนี่ก็จะเป็นสีทองหมดเลย เหลือ เดี๋ยวเราทำไปค่อยๆนับไปนะคะ พอถึงเราขึ้นอีกแถวหนึ่งเนี่ย ตัวริมสุดจะต้องเป็นสีแดงคือตัวที่เราเพิ่มนะคะ เพิ่ม เราจะเพิ่มทั้งหมดให้ถึงสิบตัว ความกว้างคือสิบค่อยๆนับ ค่อยๆเรียง ให้เป็นแถว พอจะขึ้นแถวใหม่ เราก็ใส่สีแดงตรงริมเพิ่มไปอีกตัวหนึ่ง พอใส่เสร็จนะคะ พอขึ้นแถวสูงๆขึ้นแล้วเนี่ย ตัว ตัวริมที่เราใส่อยู่เนี่ย เขาก็จะไม่ค่อยเสมอ เพราะฉะนั้นเราต้องพอใส่ริมแดงเสร็จเนี่ย ให้พยายามใช้ตัวต่อไปยึดเขาไว้เลยนะคะ เสียบยึดเขาไว้ เพราะไม่งั้นตัวแดงจะห้อยนะคะ ยึดไว้ก่อน อ่า พอมันเป็นแถวเสร็จเราก็จะเห็นชัดขึ้น แล้วเราก็ใส่ตัวกลางๆให้เรียงแถวมา นับง่ายค่ะ เพราะ ตรงกลางที่เป็นสีแดงคือเลขคี่ เพราะฉะนั้น ส่วนที่อยู่ด้านริมตัวจะต้องเท่ากัน จากสี่ จากสามริมก็จะเป็นสี่ นะคะ หนึ่ง สอง รวมกับอันนี้เดิมที่เราใส่ไว้เป็นฝั่งละสาม ซึ่งริมเรายังไม่ได้ ใส่ เพราะว่า เรายังไม่ได้ใส่สีแดง ขาที่ริมก็เลยยังไม่มีคู่นะคะ พอเราเพิ่มขาแดงสองข้างแล้วเขาจะมีคู่ให้เราใส่พอดี จะเป็นแถวเห็นชัดขึ้นทุกครั้งนะคะ ใส่แดงเสร็จเนี่ยจะต้อง ใส่ตัวยึดทันทีนะคะ ไม่งั้นตัวแดงจะห้อย จะไม่เสมอกันและเราจะหลงแถว ใส่แดงเสร็จ ใส่ตัวเชื่อมยึด นี่ค่ะ เราก็จะเห็นแถว เก้าแล้วนะคะ เก้าแล้วนะคะ แถวสีแดงที่ตั้งอยู่นั้น จากห้า เจ็ด เก้านะคะ ตรงคอตรงกลางที่เป็นสีแดง เพราะฉะนั้นแถวข้างบนเนี่ย เลยสีแดงตัวบน จะต้องกลับมาเป็นเก้าเหมือนเดิม เพราะระหว่าง ตรงนี้เป็นห้านะคะ ห้า หก แล้วแดงก็เป็นเจ็ด และอีกแดงหนึ่งตรงกลางก็จะเป็นเก้า เพราะฉะนั้นเหนือแดงตรงนั้นก็คือสิบละ เพราะฉะนั้นแถวแดงอันนี้ เราจะต้องลดให้เขามาเหลือเก้านะคะ วิธีลด วิธีลด อันนี้เราใส่แถวที่สิบนะคะ อันนี้ใส่สีทองให้ใส่สีทองให้นับให้เห็นก่อนนะคะ หนึ่ง ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่สองนะคะ สามนะคะ สี่ สีแดงเป็นห้านะคะ หกนะคะ นี่คือตัวที่เจ็ด ตัวที่แปด และอันนี้ตัวที่เก้านะคะ ใส่ตัวที่สิบแถวล่าง แล้วใส่ตัวที่เก้าแถวบน นี่นะคะ นับ อันนี้จะได้เก้านะคะ หนึ่ง สอง แต่แถวล่างที่มี ที่ไม่มีสีแดงนั่นคือสิบนะคะ อ่า ทีนี้เราจะต้องลดแถวนี้ให้เป็นเก้า เพราะฉะนั้นตัวริมแรกจะต้องเป็นสีแดง ขอถอดสีทองออกใส่สีแดงนะคะ จริงๆถอดวิธีดึงแบบนี้ ถ้ากาวแห้งแล้วจะทำให้ขาดหมดนะคะ ไม่แนะนำ แต่อันนี้รู้สึกกาวยังชื้นอยู่ให้ดึง เพราะฉะนั้นต้องดึงแบบนี้นะคะ วิธีแกะออก ต้องค่อยๆแกะ แกะตามรอยพับ แกะเบาๆนะคะ ค่ะ แล้วตัวล่างจะไม่เสีย อันนี้เราจะใส่สีแดงนะคะ ยึดปึ๊บ เพราะฉะนั้นแถวนี้มีเก้าตัว เพราะว่าตรงกลางเป็นสีแดง ถัดมาก็จะเป็นแปดตัวนะคะ ทีนี้ง่ายแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้เพิ่ม แต่เราลด เขาก็จะไม่มีตัวที่ถ่วงน้ำหนักเราให้แบะออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถทำเป็นแถวได้ ทำทีละแถวได้เลย โดยตัวแรกต้องเป็นสีแดง สีแดง สีแดง ตัวแรกใส่สีแดงนะคะ ตัวที่สอง สาม ตัวที่สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวที่แปด ตัวสุดท้ายต้องเป็นสีแดงค่ะ และทำแบบนี้ไปจนจบ ตัวสุดท้ายที่หนึ่งตัวเลยนะคะ แล้วเราก็จะได้หางมังกรทรงผู้ไฟ โดยมีขอบเป็นสีแดง พอเราเริ่มเป็นเลขคี่เราใส่สีแดงตรงกลางเลย จะได้ไม่หลงนะคะ ใส่ไว้ก่อนเลย เริ่มต้นกับตัวท้ายต้องเป็นสีแดงนะคะ เราไม่เพิ่มนะคะ เราลด เพราะฉะนั้นเราจะกระเถิบเข้ามา เราไม่ต้องเพิ่ม ทำอย่างนี้ไปจน จบเลยนะคะ ตั้งแต่ตัวที่สาม สอง หนึ่งนี้ใช้สีแดงหมดเลยนะคะ เพราะว่าจะลงล็อกพอดี ทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ ดัดนิดนึง ถ้าเรารู้สึกว่ามัน กลางไปเราก็บีบเข้า ก็ได้ อันนี้ตรงริมนี่ต้องติดกาวนิดนึงนะคะ ไม่งั้นอย่างที่บอกว่าตัวที่เราเพิ่มก็จะถ่างออก เสร็จแล้วพักเขาไว้นะคะ ให้เขาแห้งสนิท เพราะตอนที่เราประกอบเราต้องใช้แรงกดเขา เดี๋ยวเจอกันคลิปประกอบนะคะ